โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านวันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นงานตลับนะครับ งานเลี่ยมพระตลับทองนะครับฝักใช้คำว่าล้อมเพชรนะครับ ตลับล้อมเพชรแกะลายไทยข้างรอบๆนะครับผม พูดถึงตัว รอบด้านหน้าก็อันนี้แบบเป็นแบบที่ลูกค้าเลือกมาเองนะฮะ ก็ ใช้เพชรตามขนาดความเหมาะสมนะเพชรใช้ทั้งหมดประมาณ47เม็ดนะครับประมาณไซส์3ถึงไซส์4ตังนะครับ รวมทั้งหมด 0.97 ตังนะฮะเกือบกะลัดนะฮะ ข้างๆก็ เป็นแกะลายนะครับข้างบนก็เป็นจุนทรายนะครับข้างๆก็ลายกระหนกปกตินะครับ ถ้าเป็นลายปกติข้างๆจะเป็นมะริเลื้อยนะฮะแต่พอ เป็นตลับเนี่ยพื้นที่ในการทำก็เยอะขึ้นในการแกะก็เยอะขึ้นก็จะใส่ลวดลายได้มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเดือยนะครับ ของการสอดเดือยด้านล่างนะฮะ ด้านหลังก็แข้งสิงนะฮะขอบด้านในนิดนึงนะฮะ แล้วก็ลายกระหนกตรงนี้นะครับผม ข้างๆสองข้างก็เหมือนกันนะฮะ โอเค ส่วนที่ร้านใช้เพชรน้ำ98 VVS นะฮะผม ก็ประมาณนี้นะครับน้ำหนักของตลับลูกนี้อยู่ที่ประมาณ10กรัมนะฮะเกือบจะ3สลึงแต่ยังไม่ถึงนะฮะ2สลึงกว่าๆนะครับก็หนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ มาพูดถึงตัวเหรียญนะฮะเหรียญเป็น เหรียญกลมนะครับเหรียญกลมสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วงเล็บเจริญนะครับรุ่นแรกปี2483นะครับ เนื้อทองแดงนะครับวัดเขาบางทรายจังหวัดชลบุรีเรานี่เองนะฮะ ก็สังเกตครับเอียงๆห่วงก็จะไม่ตรงนะครับ รุ่นนี้สัญลักษณ์ก็คือเขาบอกเห็นเจ้าของเหรียญบอกว่าเขาจะติดห่วง ไม่ค่อยตรงทุกอันนะฮะบางทีก็อยู่ข้างกลางบางทีก็อยู่ข้างๆนะครับ จะติดมันไม่ได้เป็นเนื่องจากเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับมันก็จะไม่เหมือนรุ่นใหม่ที่เขาตั้งเหรียญมาตรงกลางเลยนะครับพอสมัยก่อนก็จะเป็น ตัวเหรียญอันนึงตัวห่วงอันนึงแล้วมาเชื่อมที่หลังนะฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเท่าที่เห็นนะสเปะสปะไปเรื่อยแต่จะอยู่แถวๆนี้นะเอียงๆเขาว่าแบบนั้น ด้วยความวัตถุประสงค์ของการอัด พลาสติกเราก็จะอัด ให้หน้าของท่านนะฮะตรงเสมอนะฮะ พอตรงเสมอปุ๊บห่วงสำหรับรุ่นนี้พอห่วงมันไม่ได้อยู่ตรงกลางก็จะเอียงๆหน่อย ถ้าทำเป็นตลับเนี่ยยังควบคุมทำให้อยู่ตรงกลางได้นะฮะถ้าทำเป็น พับหลังปกติเนี่ย ก็จะเอียงๆนิดๆนะฮะหน้าท่านก็จะเอียงๆนิดๆเพราะห่วงจะต้องเกือบอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นออกมาเป็นทรงนี้นะฮะ ก็ ขาววับนะครับสาดแสงชัดเจนนะครับ ไซส์เพชรก็กำลังดีนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะ โอเคก็ เดี๋ยวภาพเคลื่อนไหว360องศาก็จะอยู่หลังคลิปนะฮะ แล้วก็ภาพนิ่งนะฮะก็จะอยู่หลังคลิปเช่นกันนะครับถ้าท่านใดไม่ฟังรายละเอียดนะครับก็เชิญหลังคลิปได้เลยครับดูรายละเอียดของลวดลายค่อนข้างจะ ชัดเจนนะฮะได้ง่ายกว่านะครับ ส่วน น้ำหนักของกรอบเดี๋ยวขึ้นไว้บน ต้นคลิปนะครับเป็นป้ายแปะนะครับของก่อนที่จะกดเข้ามามันจะมีคำเขียนอธิบายพร้อมกับน้ำหนักที่อยู่ทางขวาล่างครับส่วน Line แอดนะฮะก็จะอยู่ทางซ้ายล่างนะครับผมจะแปะไว้นะเพื่อการติดต่อที่ง่ายและสะดวกนะครับก็เชิญท่านที่สนใจไม่ว่าจะเป็นงานจิวเวลรี่หรืองานกรอบพระนะครับแอดไลน์มาทักถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับจาก Line แอดเนี่ยจะสะดวกตอบได้ไวที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็ตามนะครับทักมาได้เลยนะครับผม โอเคครับก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook และ IG นะครับตอนนี้มี TikTok นะฮะขึ้นมาอันหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะทยอยโพสต์ลงใน TikTok นะครับโอเคครับสวัสดีครับ